ชาวบ้านส่งคลิปแฉแก๊งลักสายไฟออกอาละวาดย่านบางพลี ตำรวจทำได้แค่ติดป้ายเตือนมีวงจรปิด ผู้สื่อข่าวได้รับเรื่องร้องทุกข์ว่ามีคนร้ายเป็นวัยรุ่นชายจำนวน 4 คน มาลักตัดสายเคเบิลและสายไฟ บนเสาไฟริมถนนสายศรีวารีน้อย ตำบลบางโฉลง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ พร้อมส่งคลิปจากกล้องวงจรปิดริมถนน ที่สามารถจับภาพคนร้ายทั้ง 4 คน แต่งกายคล้ายช่างของสายเคเบิลอินเทอร์เน็ต ทำทีมาเป็นช่างซ่อมสายเคเบิล ก่อนจะช่วยกันลงมือก่อเหตุลักตัดสายเคเบิลและสายไฟที่อยู่ริมทางในจุดดังกล่าว จนเสียหายเป็นวงกว้าง โดยมีภาพวงจรปิดจับภาพพฤติกรรมเอาไว้ได้ชัดเจน หลังรับเรื่องผู้สื่อข่าวจึงได้เดินทางลงพื้นที่ไปสำรวจที่เกิดเหตุในจุดดังกล่าว ยังพบกองสายเคเบิลที่คนร้ายแก๊งนี้ลักตัดม้วนกองไว้อยู่กับพื้นที่เตรียมที่จะขโมย รวมถึงสายเคเบิลต่างๆที่ถูกตัดห้อยทิ้งไว้จำนวนหลายจุด นายกวกบอกกับนักข่าวว่า ขณะที่ตนเองกำลังพักอยู่ในบ้านได้ยินเสียงสุนัขเห่าแปลกๆ จึงออกมาดูพบว่าคนร้ายกำลังก่อเหตุลักตัดสายไฟ ซึ่งตอนนั้นตนเองยังเผชิญหน้าคนร้ายแต่พบว่าคนร้ายไม่ได้เกรงกลัวอะไรและทำตัวตามปกติ ซึ่งตอนแรกตนเองเข้าใจว่าวัยรุ่นมาหลบด่านตำรวจ เพราะจุดนี้มักชอบมีด่านตำรวจมาตั้งตอนดึกเป็นประจำ แต่พอออกมาดูไม่พบว่ามีด่าน พอเดินไปดูพบว่าพยายามลักตัดสายเคเบิลก่อนที่จะมีรถจักรยานยนต์ของเพื่อนร่วมแก๊งมารับออกไป ลุงออฟออกมาให้ข้อมูลว่าจุดนี้ถนนสายนี้มีคนร้ายมาลักตัดสายไฟบ่อยครั้ง ขออภัยค่ะ ลุงออฟออกมาให้ข้อมูลว่าจุดนี้ถนนสายนี้มีคนร้ายมาลักตัดสายไฟบ่อยครั้ง แต่ก็ไม่เคยถูกจับกุมแต่อย่างใด เห็นเพียงแค่นำป้ายมาติดเตือนว่า ไฟทางที่ดับนั้นมาจากคนร้ายขโมยลักตัดสายไฟ ทางด้านชาวบ้านในพื้นที่หลายคนต่างอยากฝากไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดี เนื่องจากในพื้นที่พบว่ามีคนร้ายตระเวนก่อเหตุกันแทบรายวัน ทั้งงัดห้องพัก ลักรถจักรยานยนต์ ล่าสุดคนร้ายมางัดห้องพักห้องเช่า ก็ยังจับกุมตัวไม่ได้ ครั้งนี้กลับมาพบว่าเป็นอีกแก๊งที่มาก่อเหตุ เดี่ยว สราวุธ คงศิลป์ ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน